เก้าสิบแปด ล้านปีก่อน ทวีปอเมริกาใต้ยังคงแยกออกจากแผ่นดินอื่น โลกเต็มไปด้วยภูมิประเทศที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากปัจจุบัน ทะเลตื้นไหลท่วมผืนดิน สภาพอากาศร้อนชื้น ป่าทึบเขียวขจีปกคลุมทุกผืนแผ่นดิน ที่กลางทุ่งลุ่มน้ำในเขตปาตาโกเนีย ซึ่งปัจจุบันอยู่ทางตอนใต้ของอาร์เจนตินา เสียงคำรามต่ำแว่วมาก่อนเงาร่าง สิ่งมีชีวิตขนาดมหึมา ค่อยๆ ย่างเท้าอย่างเงียบงันราวนักล่าในความมืด มันคือ Giganotosaurus คาโรลินี นักล่าแห่งยุคครีเทเชียสตอนต้น ที่จะกลายเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ที่สุดที่มนุษย์เคยค้นพบ ความยาวลำตัวมากกว่า สิบสาม เมตร น้ำหนักประมาณ แปดถึงสิบ ตัน ส่วนสูงหัวอยู่ระดับราว สี่ถึงห้า เมตร เมื่อยืนเต็มความสูง ต่างจาก T. rex ที่มีลำตัวหนาและหัวโต Giganotosaurus มาในรูปแบบ ยาว เรียว แข็งแรง และเร็ว กรามมันเต็มไปด้วยฟันแหลม เรียงถนิดแบบใบมีดโกน ขากรรไกรของมันไม่ได้บดกระดูกให้แหลกเหมือน T. rex แต่มันเฉือน ฟัน เจาะ ได้อย่างแม่นยำ เหยื่อของ Giganotosaurus อาจเป็นไดโนเสาร์กินพืชขนาดยักษ์ เช่น ไททานโนซอรัส ซอโรพอด ลำตัวยาวกว่า สามสิบ เมตร อีกัวโนดอนติส ไดโนเสาร์กินพืชสองเท้า หรือแม้กระทั่งจูเวนไนเทโรพอดส์ ลูกนักล่าตัวเล็กกว่า จินตนาการถึงฉาก Giganotosaurus ซุ่มรอข้างสระน้ำ ลมหายใจเบาๆ ขณะมองฝูงซอโรพอดดื่มน้ำอย่างไม่ทันระวัง มันจะพุ่งเข้าไป พร้อมแรงกัดและความเร็วที่สร้างความสับสนในพริบตา ในดินแดนที่ไม่มี T. rex Giganotosaurus คือราชัน ไร้บัลลังก์
ในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ดินแดนพาตาโกเนียทางตอนใต้ของอาร์เจนตินายังคงเป็นพื้นที่กึ่งแห้งแล้ง ที่แทบไม่มีใครคาดคิดว่า ใต้ผืนดินของมันจะซ่อนร่องรอยแห่งอดีตอันยิ่งใหญ่ไว้ ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม รูเบน คาโรลินี วิศวกรเครื่องกล และนักล่าฟอสซิลสมัครเล่น ขับรถสำรวจพื้นที่แห้งแล้งใกล้เมืองเอลโชกอน เขาพบชิ้นส่วนกระดูกขนาดมหึมาโผล่พ้นผืนทราย มันไม่ใช่ของสัตว์ปัจจุบันแน่นอน ผมรู้ทันทีว่านี่ไม่ธรรมดา เขารายงานการค้นพบต่อพิพิธภัณฑ์มูเซโอ คาเมนฟูเนส ทีมวิจัยนำโดยดรโรโดโฟ โคเรีย และเลโอนาร์โด ซันกาโด เข้ามาทำการขุดค้นอย่างละเอียด และสิ่งที่พวกเขาเจอก็ทำให้ทั้งโลกต้องหันมามองอาร์เจนตินา โครงกระดูกมีความยาวประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของร่างจริง ประกอบด้วยกะโหลกบางส่วน กระดูกสันหลังหลายชิ้น และกระดูกขาหลัง หลังจากการศึกษาละเอียด ทีมวิจัยสรุปว่า นี่คือไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่ชนิดใหม่ ที่มีขนาดใกล้เคียง หรืออาจใหญ่กว่าไทแรนโนซอรัสเร็กซ์ ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ได้รับการตั้งชื่อว่า Giganotosaurus คาโรลินี โดย Giganotosaurus มาจากคำว่า กิกาโน ยักษ์ใหญ่ บวกกับซอรอส กิ้งก่า ส่วนคาโรลินีเพื่อเป็นเกียรติแก่ผู้ค้นพบ การค้นพบของ Giganotosaurus ไม่ได้แค่เติมเต็มช่องว่างในวิวัฒนาการของสัตว์กินเนื้อขนาดใหญ่เท่านั้น แต่ยังพลิกความเข้าใจว่า ดินแดนทางซีกโลกใต้ ก็มีนักล่ายักษ์ที่ทัดเทียมหรือเหนือกว่า T-Rex เช่นกัน ก่อนหน้านั้น โลกแทบไม่ให้ความสนใจแต่กับไดโนเสาร์ในอเมริกาเหนือ แต่จากจุดนี้เป็นต้นไป ดวงตาทุกคู่เริ่มจับจ้องมาที่พาตาโกเนีย การค้นพบของ Giganotosaurus ไม่เพียงแค่เปลี่ยนหนังสือวิชาการ แต่มันเปลี่ยนวิธีที่เรามองโลกในยุคดึกดำบรรพ์
ในโลกของไดโนเสาร์กินเนื้อ เรามักนึกถึง T-Rex กับแรงกัดมหาศาล แต่ Giganotosaurus กลับเดินเส้นทางต่างออกไป มันคือเครื่องจักรแห่งการล่าที่ผสานทั้งความเร็ว ความยาว และความอันตราย หัวกะโหลกยาวเกือบ หนึ่งจุดแปด เมตร บางกว่า T-Rex แต่ยาวและมีรูปทรงคล้ายใบมีด ฟัน แหลมคม ปลายฟันมีรอยหยักขนาดเล็ก ใช้ตัดเฉือนเนื้อไม่ได้บดกระดูก ลำตัว เรียวยาว มีกล้ามเนื้อแน่น แต่ไม่หนาเท่า T-Rex จึงเคลื่อนไหวได้คล่องตัวกว่า แขน ยาวกว่าของ T-Rex และน่าจะยังใช้ประโยชน์ในการตะปบเหยื่อหรือประคองตัวได้ ขาหลัง ทรงพลัง มีโครงสร้างแบบนักวิ่ง ข้อเท้าแข็งแรง พร้อมวิ่งไล่ล่าเหยื่อได้ในระยะสั้น นักวิจัยประเมินว่า Giganotosaurus อาจวิ่งได้ถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับสัตว์หนักระดับ แปดถึงสิบ ตัน เมื่อเทียบกับ T-Rex ที่น่าจะทำความเร็วได้ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สมองของ Giganotosaurus เล็กกว่าที่คิด มีรูปทรงคล้ายตัว S ในแนวนอน ส่วนควบคุมดวงตาและกลิ่นไม่ได้พัฒนาสูงเท่ากับ T-Rex คาดว่ามีการมองเห็นไม่ได้ดีนัก แต่พึ่งพาการได้กลิ่นและเสียง Giganotosaurus อาจไม่ได้เป็นนักล่าที่ซับซ้อน แต่เป็นเครื่องจักรฆ่าที่พึ่งพาพละกำลัง ความเร็ว และการโจมตีแบบจู่โจมตรง นักวิชาการบางคนเชื่อว่า Giganotosaurus อาจล่าเป็นฝูง โดยอิงจากซากฟอสซิลของญาติใกล้ชิง อย่างมาปูซอรัส ที่พบรวมกันเป็นกลุ่ม แม้จะยังไม่มีหลักฐานชัดเจน แต่หากเป็นจริง การล่าฝูงของยักษ์แบบนี้จะเปลี่ยนภาพนักล่าเดี่ยว ให้กลายเป็นฝันร้ายแห่งยุคครีเทเชียส
แม้ไจเกโนโตซอรัสจะเป็นหนึ่งในนักล่าขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา แต่มันไม่ได้อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารแบบโดดเดี่ยว มันมีทั้งคู่แข่งที่ไล่ล่าเหยื่อเดียวกัน และเหยื่อขนาดมหึมาที่ต่อสู้เอาชีวิตรอดได้เช่นกัน ในปาตาโกเนียมีไดโนเสาร์กินพืชที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยค้นพบ คืออาร์เจนติโนซอรัส ยาวกว่า สามสิบ เมตร หนักกว่า เจ็ดสิบ ตัน ไจเกโนโตซอรัสน่าจะล่าลูกหรือตัวอ่อนวัยรุ่นของอาร์เจนติโนซอรัสมากกว่า เพราะขนาดเต็มวัยนั้นใหญ่เกินจะล้มได้ตัวเดียว มีการตั้งสมมุติฐานว่าหากไจเกโนโตซอรัสล่าเป็นฝูงจริง มันอาจสามารถล้มอาร์เจนติโนซอรัสได้ ซึ่งจะกลายเป็นหนึ่งในการล่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลก แม้จะอยู่ต่างช่วงเวลาเล็กน้อย แต่ในภูมิภาคใกล้กัน มีสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ที่น่าสนใจ เช่น ไททันโนโบอา งูยักษ์ในยุคหลังครีเทเชียส ซึ่งแสดงให้เห็นถึงแนวโน้มของสัตว์ขนาดยักษ์ในอเมริกาใต้ แต่อย่างไรก็ตาม ในช่วงของไจเกโนโตซอรัสนั้น ศัตรูตัวจริงคือ นักล่าอื่น และความหิวโหยของฝูง แม้ไม่มีหลักฐานว่ามีไจเกโนโตซอรัสมากกว่าหนึ่งตัวในพื้นที่เดียวกัน แต่ในยุคใกล้เคียง ปาตาโกเนียยังมีไดโนเสาร์นักล่าชนิดอื่นเช่น มาปูซอรัส ญาติใกล้เคียงของไจเกโนโตซอรัส ที่อาจล่าเป็นฝูงและมีโครงสร้างคล้ายกัน อเบลิซอรัส นักล่าขนาดกลางที่เน้นโจมตีรวดเร็ว สกอร์ปิโอเวเนเตอร์ นักล่าขนาดเล็กที่ใช้ฟันแหลมเฉือนเหยื่อเป็นชิ้นๆ บางทีไจเกโนโตซอรัสก็อาจเป็นราชาแห่งภูเขา แต่ในหุบเขายังมีนักล่าอีกมากที่รอจังหวะของตัวเอง เหมือนกับสัตว์ดึกดำบรรพ์อื่นๆ ไจแกนโนโตซอรัสไม่อาจหลีกเลี่ยงการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่เมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อน ไม่มีศัตรูหน้าไหนที่โค่นมันได้ นอกจากหินจากฟากฟ้าและการเปลี่ยนแปลงของโลกเอง
เมื่อพูดถึงนักล่าที่น่าเกรงขามที่สุดในโลกยุคไดโนเสาร์ ชื่อของไทราโนซอรัสเร็กซ์มักจะถูกยกมาเป็นอันดับหนึ่ง แต่เมื่อ Giganotosaurus ถูกค้นพบในทวีปอเมริกาใต้ ก็มีคำถามที่ตามมาทันที ถ้า Giganotosaurus ปะทะ T. rex ใครจะเป็นฝ่ายชนะ มาวิเคราะห์กันอย่างเจาะลึกในแบบฉบับ RexSaga
ขนาดตัวใหญ่พอๆกัน Giganotosaurus ยาวประมาณ สิบสาม เมตร หนัก แปดถึงสิบ ตัน T. rex ยาวประมาณ สิบสองจุดสาม เมตร หนัก เก้าถึงสิบ ตัน ถึงแม้ Giganotosaurus จะยาวกว่าเล็กน้อย แต่ T. rex หนากว่า หนักกว่าในหลายกรณี ผล เสมอกัน ขึ้นอยู่กับแต่ละตัว สมอง พัฒนากว่า รับรู้กลิ่นดีเยี่ยม มองเห็นภาพเคลื่อนไหวชัด Giganotosaurus สมองเล็กกว่า การมองเห็นอาจไม่ดีนัก อาศัยพลังและความเร็วมากกว่า ผล T. rex ได้เปรียบในเชิงกลยุทธ์ T. rex แรงกัดมหาศาลระดับ หก ตัน บดกระดูกได้ Giganotosaurus ฟันเรียวยาวแบบมีด ใช้เฉือนเนื้อ ไม่บดกระดูก ผล T. rex ได้เปรียบอย่างชัดเจนในระยะประชิด Giganotosaurus วิ่งได้เร็วกว่า สูงสุดประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง T. rex เร็วรองลงมาประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่มั่นคง ผล Giganotosaurus ได้เปรียบในการไล่ล่าระยะไกล หรือโจมตีแบบฉับพลัน ถ้าทั้งสองพบกันในสนามประลอง Giganotosaurus อาจเปิดเกมได้ก่อนด้วยความเร็วและระยะ แต่หากปล่อยให้ T. rex ได้ระยะประชิด ฟันบดกระดูกของมันอาจจบเกมได้ในไม่กี่วินาที อย่างไรก็ตาม ทั้งคู่ไม่เคยอยู่ร่วมกันจริง เพราะอยู่คนละซีกโลกและต่างเวลากันถึง สามสิบ ล้านปี แต่ถ้าจะเปรียบว่าใครคือสุดยอดนักล่า Giganotosaurus คือยักษ์แห่งอาร์เจนตินา T. rex คือราชาแห่งทวีปเหนือ และทั้งคู่คือสัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ของยุคไดโนเสาร์ที่ไม่มีใครแทนที่ได้
ในขณะที่โลกส่วนใหญ่จดจำไทราโนซอรัสเร็กซ์ว่าเป็นราชาแห่งไดโนเสาร์ Giganotosaurus กลับเป็นตำนานที่ซ่อนตัวอยู่ใต้เงาของความโด่งดัง แต่นั่นไม่ได้ทำให้มันด้อยลงเลยแม้แต่น้อย คือยักษ์ผู้ครองดินแดนปาตาโกเนีย คือหนึ่งในนักล่าบกที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ คือภาพสะท้อนของวิวัฒนาการที่สร้างนักล่าขึ้นมาได้อย่างสมดุล ทั้งพละกำลังและความเร็ว มันไม่ใช่เพียงไดโนเสาร์ที่ใหญ่กว่า T. rex แต่มันคือตัวแทนของทวีปที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ คือจิ๊กซอว์สำคัญที่เติมเต็มภาพของโลกยุคครีเทเชียสให้สมบูรณ์ ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดกาลแม้แต่ราชาแห่งโลกโบราณ แต่สิ่งที่ Giganotosaurus ทิ้งไว้ คือร่องรอยของพลัง ความดุดัน และความยิ่งใหญ่ที่ยังสะกดใจนักวิทยาศาสตร์ และผู้หลงใหลในไดโนเสาร์มาจนถึงทุกวันนี้ บางทีคำว่าราชา อาจไม่ใช่แค่เรื่องของชื่อเสียง แต่คือความเคารพที่ธรรมชาติสรรสร้างให้กับสิ่งมีชีวิต ที่คู่ควรจะจารึกในประวัติศาสตร์ และ Giganotosaurus คือหนึ่งในนั้น